ข่าวด่วน ทุกคนเตรียมตัวไว้รับข่าวดีและข่าวร้ายกันเถอะคือว่า 4 ธนาคารใหญ่ของประเทศไทยกำลังปิดระบบแอปธนาคารและ ATM ทั้งหมด 6 ชั่วโมงเต็มๆ แต่ข่าวนี้มีเรื่องราวอะไรสักหน่อยที่เราไม่ควรพลาดมาดูกันว่ามีอะไรบ้างบอกเลย ข่าวด่วน 4 ธนาคารใหญ่ปิดระบบแอปธนาคารและ ATM ในช่วงเวลากำหนด ก่อนอื่นมาดูกันว่า 4 ธนาคารใหญ่นี้คือใครกันละกันมีธนาคารกรุงเทพธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.ธนาคารกรุงศรีอยุธยาและธนาคารเกียรตินาคินคินภัทรทุกธนาคารนี้ได้ประกาศปิดระบบแอปธนาคารและ ATM ชั่วคราวในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เวลา 1 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาหรือ 6 ชั่วโมงเต็มๆทั้งหมด แต่ทำไมถึงต้องปิดระบบแบบนี้ ธนาคารกรุงเทพได้แจ้งว่าปิดระบบเพื่อปรับปรุงระบบเพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.ก็เหมือนกันปิดระบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นธนาคารกรุงศรีอยุธยาและธนาคารเกียรตินาคินคินภัทรก็มีเหตุผลเหมือนกันปิดระบบเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการ ผลกระทบต่อลูกค้า ในช่วงเวลาที่ระบบปิดลูกค้าจะไม่สามารถทำธุรกรรมการเงินได้ผ่านช่องทางต่างๆ เช่นกดเงินโอนเงินถอนเงินฝากเงินผ่านบัตรเดบิตบัตรเครดิตหรือผ่านทางแอปธนาคารซึ่งอาจจะส่งผลให้ลูกค้าต้องวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้าเพื่อประสบผลกระทบน้อยที่สุด แต่ทำไมถึงต้องปิดระบบในช่วงเวลานี้ ธนาคารกรุงเทพได้แจ้งว่าปิดระบบในเช้าวันเสาร์เพราะเป็นวันที่มีการทำธุรกรรมน้อยลงซึ่งจะส่งผลให้การปรับปรุงระบบได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.ก็เลือกปิดระบบในเวลาที่คาดว่าจะมีการทำธุรกรรมน้อยลงซึ่งคือเวลา 1:30 น.ถึง 3:30 น.ซึ่งเป็นเวลาที่มีการถอนเงินและโอนเงินน้อยลง แล้วถ้าต้องการสอบถามเพิ่มเติมจะติดต่อได้ที่ไหน ถ้ามีข้อสงสัยหรือต้องการรับข้อมูลเพิ่มเติมลูกค้าสามารถติดต่อทีมงานของธนาคารต่างๆได้ตามที่แจ้งไว้ในข่าวประกาศของแต่ละธนาคารซึ่งมีเบอร์โทรศัพท์และช่องทางการติดต่อที่แจ้งไว้เพื่อให้ลูกค้าสามารถสอบถามได้อย่างสะดวก ข้อสงสัยที่อาจจะเกิดขึ้น ความสะดวกในการทำธุรกรรมการเงินจะเป็นอย่างไรหลังจากปรับปรุงระบบ การปรับปรุงระบบจะมีผลกระทบต่อการใช้งานแอปธนาคารและ ATM อย่างไร ธนาคารจะมีการปรับปรุงระบบอย่างไรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น มีข้อสงสัยหรือความคิดเห็นอะไรไหม มาถามและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่เลยนะครับเข้ามาพูดคุยกันเพื่อค้นหาคำตอบร่วมกัน